สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาพบพ้อกับพ่อลูกพาแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันวันหยุดเลยครับผม มื้อนี้ได้เมนูมานำเสนอครับผมมื้อนี้ได้นึ่งปลาครับนึ่งปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับผม กับอะไรลูกได้อะไรวันนี้
กับไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดครับข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับเนี่ย เต็มกล่องเอเล่ มาๆๆๆครับผมแซ่บๆนำกันครับผม มื้อนี้บรรยากาศ หลังบ้านเลยครับมื้อนี้ครึ้มๆคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะมื้อนี้ มาเด้อครับแซ่บๆนำกันครับผม กินไหมปลาวันนี้ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับ แม่บ้านเพิ่นนึ่งให้ ผักเราก็ผักกาดกะหล่ำแครอทกวางตุ้ง หลากหลายอยู่ครับมื้อนี้ อร่อยนะปลานึ่ง ข้าวก็ติดมือ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไปเล่นขี้ดินมาข้าวก็เลยติดมือ โอ้แซ่บหวานดี โอ้ย่อยสดๆเลยวะเนี่ย ไส้กรอกหมู มาๆๆครับผม กินข้าวนำกันครับ นี่กินข้าวพากินแต่ตำบักหุ่งหลาย ลองเบิ่งปลาแซ่บเด้อ ตรงเนื้อมัน อร่อยมาก ร้อนเลย หาไมค์บ่เห็นไมค์ไปทางใดบุ เป็นตาตกอยู่ดอกครับ มื้อนี้ครึ้มๆ อยู่ เบิ่งสภาพอากาศแล้ว ต้องเหี่ย โอ้ ได้การเลย บ่ได้กินแต่โดนแล้ว แซ่บว่ะ คำใหญ่ๆ เด้อ น้ำตาตีเลย ข้าวติดมือพี่น้อง โอ้ คนเฮ็ดเวียกเนาะ ข้าวเลยติดมือ โอ้ มันบักหลายนี่ แจ่วพริกแห้งใส่บักนาว กระเทียม ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ฝนสิตกห้ำเฮา ฟ้าวกินเฮา กะหล่ำก็มีครับนะ กินเป็นจักอันบ่ผัก แครอทเบิ่ง ซิมเบิ่ง อร่อยเด้ หวานเด้ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บไปหน้าครับผม โอ้ ติดแต่ว่าข้าวติดมือ น้องกินข้าวเช้าไปน้อครับผม มาเด้อครับผม กินข้าวนำกัน คำข้าวมันคือใหญ่แท้
ลุ้น ลุ้น
ปั้นแก่นๆ ตั่วลูก จั่งใด แซ่บบ่
ค่ะ
จั่งใดก็ฝากช่องแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกับลูกได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวมื้อใดมีแนวแซ่บๆ เดี๋ยวมาพาพี่น้องกินอีกเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับผม มื้อนี้กับผมกับลูกสาวขออนุญาตก่อนเด้อครับ ช่องเฮาช่องหยังก็ลูก
พ่อลูกพาแซ่บค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย